สวัสดีครับทุกท่านยามค่ำครับมาส่งทุกท่านเข้านอนคืนนี้คิดดีทำดีพูดดีขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับมีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้านส่วนท่านใดกำลังขับรถกลับบ้านนะครับขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับ ค่ำนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมพระสมเด็จบางขุนพรหมกรุเจดีย์เล็กนะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์ยืนประทานพร เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นนะครับคราบขี้กรุนี่โรยตัวบางๆกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหน้าเลยนะครับพิมพ์ทรงนี่คมสันชัดเจนเลยนะครับส่วนเนื้อหานี่ก็จะแห้งจะฟูมองดูแล้วนวลตานะครับด้านข้างนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับเราจะสังเกตเห็นสภาพคราบขี้กุนี่ขึ้นปกคลุมบางๆโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านข้างนะครับส่วนด้านหลังและส่วนมากในพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับจะเป็นหลังเรียบจะสังเกตเห็นนะครับคราบขี้กุนี่โรยตัวบางๆกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระพื้นผิวพระนี่ก็จะเป็นหลุมเป็นบ่อจะสังเกตเห็นรอยปูตายนะครับคราบขี้กรุนี่ หนาบ้างบางบ้างนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วนะครับส่วนด้านข้างนี้เราจะสังเกตเห็นนะครับคราบขี้กุบางๆโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านข้างเลยนะครับ ด้านหน้า เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นนะครับจะสังเกตเห็นคราบขี้กุฟองเต้าหู้หนังปลากระเบนนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับจะสังเกตเห็นนะครับสภาพคราบขี้กุนี่หลุดกระเทาะล่อนออกพื้นผิวพระเปิดนะครับ เนื้อหานี่ก็จะแห้งจะฟูจะเหนอะจะหนึกจะนุ่มนะครับพิมพ์ทรงนี่คมสันชัดเจนนะครับสังเกตเห็นนะครับ เพจเบญจวรรณเราขอเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งออกมาให้แนวทางความรู้เกี่ยวกับสภาพพื้นผิวตามหลักความเป็นจริงจากองค์พระนะครับ อยากให้เพื่อนๆนะครับจาก Facebook ก็ดีนะครับตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับได้ไปศึกษาจากหลายๆเพจ หลายๆกลุ่มใน Facebook นะครับมีครูบาอาจารย์หลายๆท่านนะครับเก่งนะครับแฝงตัวอยู่นะครับสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่จะหลุดกระเทาะร่อน คล้ายๆกับขนมเปี๊ยะเลยนะครับคราบขี้กุนี่บางๆโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวมวลสารนี่จะโรยตัวเม็ดเล็กๆนะครับ ทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับสังเกตเห็นนะครับคราบขี้กุฟองเต้าหู้หนังปลากระเบนนะครับ โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิว สังเกตเห็นนะครับผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับสังเกตเห็นครับเนื้อหานี่ก็จะแห้งจะฟู จะนวลตานะครับมวลสารนี่ลอยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิว ขององค์พระด้านข้างเลยนะครับ ส่วนด้านหลัง ส่วนมากแล้วบางพรมนี่จะเป็นกุเจดีย์เล็กหรือกุเจดีย์ใหญ่นี่ครับจะเป็นหลังเรียบนะครับสังเกตเห็นนะครับสภาพคราบขี้กรุนี่ฝังตัวบางๆหนาแน่นกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระมวลสารนี่ลอยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับเนื้อหาก็จะแห้งจะฟูมองดูแล้วนวลตานะครับเห็นนะครับมวลสารลอยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับ ผมไล่เก็บรายละเอียดแบบช้าๆนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับ เห็นนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ ทุกคอมเมนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นติติงหรือติเตือนหรือติชอบนะครับ ส่วนไหนสิ่งไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นการอธิบาย ผิดบ้างถูกบ้างนะครับการลงกล้องชัดบ้างเบลอบ้างนะครับ ผมพยายามจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นนะครับ มีกลุ่มมีบุคคลนะครับ เอาของสนามออกมาเล่นนะครับ ท่านต้องระวังนะครับไม่มีหรอกนะครับ ราคาเบาจับต้องได้นะครับ อย่างพระหลักๆพระสมเด็จบางขุนพรหมกุเจดีย์เล็กนี่นะครับราคาหลักหมื่นถึงหลักแสนต้นๆนะครับ ไม่มีนะครับ เปิดองค์ละพันสองพันนะครับ ท่านต้องวิเคราะห์และพิจารณาแยกแยะเอานะครับสังเกตเห็นนะครับสภาพคราบขี้กรุ มวลสารนี่โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับ เนื้อหานี่ก็จะฟู สังเกตเห็นนะครับจะแห้ง จะนุ่มนวลตานะครับ ด้านข้างอีกด้านนะครับสังเกตเห็นนะครับ สภาพคราบขี้กุฟองเต้าหู้หนังปลากระเบนนะครับ เห็นนะครับ อยากให้เพื่อนๆนะครับได้ไปศึกษา ให้เด่นชัดให้แน่ชัดให้แน่ใจนะครับ เพจเบญจวรรณเราไม่มีผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ขอออกมาให้แนวทางความรู้นะครับขอเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ท่านไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะครับ ลองเอาพระของท่านขึ้นมานะครับ ลองมาเปรียบเทียบดูนะครับผมไม่ได้ว่าพระผมแท้นะครับ และท่านจะรู้นะครับในสิ่งที่ผมสื่อนะครับ อยากให้ท่านนั้นครับได้ไปศึกษานะครับอย่าได้ต้องตกเป็นเหยื่อของกลุ่มของบุคคลนะครับเอาของสนามเอาของเลียนแบบมาเล่นนะครับแท้ต้องแท้ที่องค์พระนะครับ สังเกตเห็นนะครับ สภาพคราบขี้กรุมวลสารนี่จะขึ้นเป็นเม็ดโรยตัวกระจัดกระจายทั่วพื้นผิวเลยนะครับ เห็นครับ พิมพ์ทรงนี่คมสันชัดเจนนะครับ สังเกตเห็นคราบขี้กรุนะครับ หลุดกระเทาะร่อนออกไปนะครับ ด้านบนเห็นเนื้อเกินนะครับ หรือปูนงอกนะครับ สังเกตเห็นนะครับคราบขี้กรุ ด้านข้างนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับคราบขี้กรุนี่คล้ายๆกับคราบขี้กรุน้ำมันตังอิ้วฟองเต้าหู้หนังปลากระเบนนะครับครบถ้วนเลยนะครับคราบขี้กรุบางๆนะครับ กรุเจดีย์เล็ก โอเคนะครับเรามาว่ากันแบบคร่าวๆพระสมเด็จบางขุนพรหมกรุเจดีย์เล็กพิมพ์ยืนประทานพร สวัสดีมีความสุขทุกท่านยามค่ำครับ